สวนองุ่นเกศปรียาอำเภอตระการพืชผล ปลูกองุ่นสายพันธุ์จากอิสราเอล เตรียมเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวชมสวน พร้อมถ่ายรูปเช็คอิน 16 กุมภาพันธ์นี้ นายอธิปัตย์บุษบาลเจ้าของสวนองุ่นเกศปรียาที่บ้านเป้าตำบลเป้าอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ในอดีตเคยทำงานในสวนองุ่นที่ประเทศอิสราเอล คลุกคลีกับองุ่นในสวนมากว่า 5 ปี ได้นำความรู้วิธีการปลูกองุ่นกลับมาใช้ที่บ้านเกิด โดยมีการประยุกต์ปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกให้เหมาะสมกับสภาพดิน สภาพภูมิอากาศในพื้นที่ โดยปลูกมากว่า 8 ปีแล้ว สายพันธุ์ที่ปลูกจะเป็นสายพันธุ์ S48 สีดำ และสายพันธุ์ Big Polet สีเขียว ซึ่งเป็นพันธุ์ที่มาจากประเทศอิสราเอล อธิปัตย์บุษบาลเจ้าของสวนองุ่นเกศปรียาเล่าว่าตนเองมีโรงเรือนที่ปลูกองุ่นตอนนี้ 3 โรงเรือน เริ่มแรกพื้นที่ตรงนี้เป็นดินเสื่อมโทรมที่เรียกกันว่าทรายขี้เป็ด ไม่ค่อยมีธาตุอาหาร สารอาหารน้อยมาก ดังนั้นจะปลูกองุ่นจะต้องเพิ่มธาตุอาหารเข้าไป เพิ่มอินทรีย์วัตถุ ยากกว่าการปลูกในโซนเขาใหญ่ วังน้ำเขียว สมุทรสาคร ราชบุรี ซึ่งจะปลูกง่ายกว่า เพราะเป็นพื้นดินที่เหมาะในการปลูกองุ่น ในภาคอีสานจะเป็นพื้นที่แห้งแล้ง ฝนน้อย มีความร้อนสูง และมีโรคต่างๆตามมา ตนเองจึงปลูกในโรงเรือนแบบปิด ทำหลังคา มีกางมุ้งให้อย่างดี คล้ายๆกับการปลูกผักปลอดสาร ผักออร์แกนิก ปลูกแบบพรีเมียม รับรองได้ว่าองุ่นที่สวนปลอดภัยไร้สารเคมี สำหรับองุ่นที่ปลูกที่สวนเป็นพันธุ์ S48 จะเป็นลูกสีดำ จุดเด่นคือเลี้ยงง่าย ออกดอก ออกผลได้ง่าย ให้ผลผลิตสูง ลูกโต จะสังเกตว่าถ้าไปดูพันธุ์อื่นๆ ลูกจะเล็กกว่านี้ พันธุ์นี้ลูกจะโตกว่าเหรียญ10 บาท ลูกโตแล้วยังไม่พอน้ำหนักดีด้วย พวงใหญ่ที่สำคัญที่สุดคือรสชาติหวานกรอบไร้เมล็ด ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 300 บาท และยังมีอีกพันธุ์ที่ปลูกคือ Big p o l e t สีเขียว ในปีนี้เก็บผลผลิตได้ประมาณ 6 ครั้ง องุ่นจะเก็บได้ตลอดทั้งปีไม่มีฤดูกาล ในแต่ละปีจะทำสาวตัดแต่งกิ่ง 2 ครั้ง แล้วแต่เราจะบริหารจัดการว่าจะให้ผลผลิตออกช่วงไหน ซึ่งในแต่ละรอบจะได้ประมาณ 300-450 กิโลกรัม นอกจากผลผลิตองุ่นแล้วยังมีต้นพันธุ์จำหน่าย ต้นละ 250 บาท โดยเฉพาะชำอีกหนึ่งโรงเรือน มีจำหน่ายกว่า 30 สายพันธุ์ เป็นต้นที่แตกยอดพร้อมปลูก ลูกค้าซื้อไปสามารถที่จะปลูกได้เลย การันตีว่ามีเปอร์เซ็นต์รอดสูง เนื่องจากเป็นการเสียบยอดติดตาจากต้นองุ่นป่า ไม่ใช่การชำกิ่งไปขาย นายอธิปัตย์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้ยังไม่เปิดสวนให้ลูกค้าเข้าชม เนื่องจากองุ่นยังไม่สุกเต็มที่ คาดว่าจะเปิดสวนให้เข้าชมได้ในช่วงประมาณวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยว ประชาชนที่สนใจมาเที่ยวสวนองุ่นที่สวนเกตปรียาบ้านเป้า ตำบลเป้า อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเมืองอีสานก็ปลูกองุ่นได้ พันธุ์ต่างประเทศด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่มีคาเฟ่หรือว่าร้านอาหาร ถ้าใครที่มาเที่ยวสวนก็สามารถมาชมองุ่น มาเซลฟี่กับองุ่นได้ เส้นทางมาที่สวนสามารถปักหมุดมาได้เลยที่สวนองุ่นเกตปรียา หรือจะสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0822319526 นายอธิปัตย์บุษบาลเจ้าของสวนองุ่นเกตปรียา
แตกต่างทั้งภูมิประเทศภูมิอากาศ ทั้งดินทั้งอะไรทุกอย่างแตกต่างกันหมดเลยฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องประยุกต์ นะครับเอาไปทำเป็นแบบเหมือนเขาไม่ได้ นะครับฉะนั้นเนี่ย ประเทศไทยถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ทุกจังหวัดเลยนะครับทุกพื้นที่เลย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ว่าเป็นดินโทรมด้วย นะครับเป็นดินเสื่อมโทรมเป็นดินทรายเขาเรียกทรายอะไรนะทรายขี้เป็ดทรายขาวๆนะฮะ ซึ่งทรายแบบนี้ดินแบบนี้มันไม่ค่อยมีธาตุอาหาร สารอาหารน้อยมากฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อเราจะปลูกเราต้องเพิ่มพวกธาตุอาหารเข้าไปอินทรีย์วัตถุเพิ่มปุ๋ยเพิ่มอะไรอาจจะทำ ยากกว่าเขาหน่อย ยากกว่าทางโซนทางเขาใหญ่โซนทางวังน้ำเขียวโซนทาง สมุทรสาครทางราชบุรีทางโน้นเขาทำง่ายนะครับเพราะว่าเป็นพื้นดินพื้นที่ที่เหมาะกับองุ่น แต่อีสานเนี่ยความแห้งแล้งอย่างที่ทุกคนก็ทราบกันดีว่าอีสานเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับ ฝนน้อยนะครับแล้วก็ความร้อนสูงตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ย จากการที่มีความร้อนสูงมีความชื้นสูง มันก็จะมีโรคแล้วก็เชื้อราเยอะฉะนั้นถ้าเราอยากทำให้องุ่นปลอดภัยนะครับปลอดสาร ผมก็เลยทำเป็นปลูกในโรงเรือนปิด มีหลังคานะครับหลังคาพลาสติกใสแล้วก็กางมุ้งให้อย่างดีเลย ทำคล้ายๆกับเป็นพวก ผักปลอดสารผักอินทรีย์ออร์แกนิกเขา นะฮะแต่ผมไม่ได้ทำเป็นออร์แกนิกจ๋าเลยนะฮะแต่ก็จะเป็นพวกปลอดภัยพวก GAP พวก GAP นะฮะ ในตรงนี้ ซึ่งการันตีได้ว่าปลอดภัยนะครับไม่มีสารตกค้างไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นครับเป็นแบบ ปลูกเป็นแบบพรีเมียมจุดเด่นของ S48 ก็คือ เริ่มต้นเลยเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายแล้วก็ออกดอกง่ายออกดอกออกผลง่ายให้ผลผลิตสูงนะครับ ลูกโตจะสังเกตว่าถ้าไปดูองุ่นพันธุ์อื่นๆลูกจะเล็กกว่านี้ แต่ลูกนี้พันธุ์ลูกโต โตกว่าเหรียญ10ถ้าเอาเหรียญ10มาเปรียบนะครับ ทีนี้ พอลูกโตแล้วยังไม่พอน้ำหนักดีด้วยพวงใหญ่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือพีคก็คือรสชาติหวานกรอบ นะฮะ แล้วก็สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือไร้เม็ดโดยธรรมชาติครับ นอกจาก มี ผลผลิตขององุ่นแล้วก็ยังมีเป็นพวกต้นพันธุ์ ต้นกล้าต้นพันธุ์ด้วยนะครับ
ขายต้นพันธุ์ด้วย
ขายต้นพันธุ์ด้วยซึ่งเป็นไอตัวหลักของผมเลยตอนนี้
สนใจ
ต้นละ250 บาท นะครับเป็นต้นที่แตกยอดแล้วพร้อมปลูกซื้อไปแล้วก็สามารถที่จะไปปลูกได้เลย นะครับการันตีว่าความการรอดเปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับเพราะว่ามันแตกยอดออกมาแล้ว นะครับเป็นการเสียบยอดติดตา กับต้นตอเป็นองุ่นต้นตอองุ่นป่านะฮะ ไม่ใช่ว่าจะตัดกิ่งไปชำแล้วก็ขายอันนั้นไม่ดีนะครับ ยังตอนนี้ยังไม่สุกก็สังเกตได้ว่ามันยังไม่เข้าสีมันยังไม่ดำนะครับจริงๆแล้วมันจะต้องดำเมี่ยมเลยนะฮะตอนนี้มันก็เริ่มเข้าสีน้ำตาลละ นะครับอีกสักหน่อยกะว่าประมาณสักวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์นี้เปิดสวนนะครับปักหมุดที่สวนองุ่นเกศปรียาได้เลยนะครับเพราะว่าผม ปักหมุดที่ Google อยู่นะครับ Google Map นะครับ ห
หรือสอบถามที่เบอร์โทร
รือสอบถามมาที่เบอร์โทร 0822319526 ครับอธิปัตย์บุษบาล